ที่มาดีความหมายลึกซึ้งเปิดหกที่มาชื่อลูกดาราตั้งตามชื่อครอบครัวผสมผสานตัวอักษรภายในครอบครัวจนออกมาเป็นชื่อสิริมงคลให้กับลูกน้อยบอกเลยว่าที่มาแต่ละชื่อนั้นลึกซึ้งแฝงไปด้วยความหมายดีๆจะมีชื่อลูกดาราคนไหนกันบ้างนั้นเราไปรับชมกันได้เลยจ้า อันดับที่หกน้องอาบิเกลมาแล้วกับลูกสาวของทายาทเศรษฐีหมื่นล้านเรียกได้ว่าสมการรอคอยแถมได้เฉลยว่าชื่อน้องอาบิเกลเป็นชื่อที่คุณพ่อน็อตเลือกให้ส่วนที่มาของชื่อนั้นมาจากพายุที่ชื่อว่าอาบิเกลสอดคล้องกับพี่สายฟ้าและพี่พายุส่วนชื่อที่ขึ้นต้นด้วยตัวออ่างนั้นจะคล้ายกับคุณตาอัลเบิร์ตและคุณแม่ชมพู่อารยานอกจากนี้ชื่ออาบิเกลในภาษาฮิบรูยังแปลว่าความสุขของพ่ออีกด้วย อันดับที่ห้าน้องยูจีนกับลูกสาวของคุณพ่อยิวและคุณแม่เจนนี่รัชนกใกล้ถึงโค้งสุดท้ายเข้ามาทุกทีที่จะใกล้คลอดในวันที่ห้ามิถุนายนในปีนี้เรียกได้ว่าเตรียมความพร้อมขั้นสุดเผยที่มาชื่อลูกสาวว่าน้องยูจีนนั้นมาจากคำแรกของคุณพ่อคุณแม่ยิวและเจนร่วมกันออกมาเป็นยูจีนสมกับเป็นชื่อลูกสาวเลยจริงๆอันดับที่สี่น้องบีนาและบรุกลินกายลูกสาวและลูกชายฝาแฝดของสาวนานาไรบีนาและหนุ่มเวไทเทเนียมโดยที่มาของชื่อฝาแฝดนั้นมาจากชื่อคุณพ่อคุณแม่ลูกสาวชื่อบีนามาจากชื่อคุณแม่นานาไรบีนามีความหมายในหลายๆภาษาแปลว่าผู้หญิงที่ฉลาดมีแววตาสวยงามส่วนน้องบรุกลินนั้นมีชื่อเต็มๆว่าบรุกลินกายโดยชื่อต้นมาจากชื่อเมืองที่คุณพ่อคุณแม่ของคุณเวไทเทเนียมพบรักกันและชื่อคุณพ่อของหนุ่มเวมีชื่อว่ากายรวมกันเป็นบรุกลินกายนั่นเอง อันดับที่สามน้องนาตาชาทายาทเศรษฐีของคุณพ่อฟุกเกิกพลและคุณแม่นาตาลีกว่าจะได้ชื่อลูกมาค่อนข้างลังเลเพราะว่าเป็นคนที่เชื่อเรื่องดวงคิดว่าถ้าตั้งไปแล้วชื่อจะไม่ดีไม่เหมาะกับฤกษ์เวลาคลอดแต่ท้ายที่สุดแล้วก็มาลงเอยกับคำว่าน้องนาตาชาเผยที่มาชื่อของลูกสาวที่ตั้งตามชื่อของคุณแม่นาตาลีและอักษรชอช้างตัวสุดท้ายให้เข้ากับพี่อาชิเรียกได้ว่าเป็นชื่อที่งดงามและลงตัวมากๆเลยละจ้า อันดับที่สองน้องกวินลูกชายคนแรกของคุณแม่ซิริต้าเจนเซ่นและคุณพ่อกรณรงค์เดชส่วนสาเหตุที่ตั้งชื่อนี้เพราะว่ามาจากชื่อครอบครัวขึ้นต้นด้วยกอไก่คุณปู่เกษมคุณลุงกฤษและคุณพ่อกรรวมกันกับชื่อคุณตาไอวินในภาษาเดนมาร์กรวมกันเป็นกวินแปลว่าพระเจ้าส่งมาเปรียบเสมือนเป็นของขวัญของพระเจ้าที่มอบของขวัญล้ำค่าที่แสนพิเศษให้กับครอบครัวนี้จ้า อันดับที่หนึ่งน้องทะเลลูกชายสุดรักสุดหวงของคุณแม่ก้อยรัชวินและคุณพ่อตูนบอดี้สแลมตั้งชื่อลูกตามชื่อพ่อแม่เผยที่มาของชื่อเล่นขึ้นต้นด้วยตัวทีมาจากพ่อตูนและตัวสุดท้ายตัว วาย มาจากชื่อเล่นคุณแม่ก้อยส่วนชื่อจริงนั้นมาจากคำนำหน้าและลงท้ายชื่อจริงของคุณพ่อคุณแม่ใช้คำแรกอาทิวราผสมผสานกับคำว่ารัชวินออกมาเป็นอาชวินแปลว่าผู้ที่มีความซื่อตรงและซื่อสัตย์เป็นชื่อที่ไพเราะและความหมายลึกซึ้งมากเลยละจ้า